อยากผมทำไม
ไป ไปข้างหน้าไป
ถ่ายเลยน้อง
ถ่ายเลยน้อง
ถ่ายเลยถ่ายเลยน้อง
โอ้ย
ถ่ายเขาด้วย
เอ็ดมึงมาทายดิ
ถ่ายถ่ายพูดกลับ
มาถ่ายเองเบสิกกูดี
เออครับ กล้องอยู่ไหนครับ
กล้องอยู่พี่
กล้องอุ้ย กับกล้องหน้าครับสวยมากกล้องหน้า
ครับครับ ต้องมาพ่อมึงสิ
ไม่ใช่
ครับนี่ครับ มึงเกี่ยวอะไรครับออกไปสิครับ
ไม่เกี่ยวครับ
แล้วไอ้เสื้อสีฟ้ามันไปมาจากไหน ครับนี่คุณเจ๊กที่หล่อที่สุดในโรงเรียน
นุ่มแดงเหลือปอกแดงเหรอ เล่นโน้ตบุ๊กอยู่มาแล้วสิ
ไอ้เสื้อเสียเสีย
เสียเตะสวรรค์
เปล่าวะ เอ๊ะแต่เสียง
ถ่ายเซลฟี่นะครับ
เออก็อดเล่นมันนะ
เขาหล่อมาก
หล่อนที่ผายเลยอะ
ถ่ายเลย นี่
ปากแดงปิดเลย ลิ้นลา
นอนท่ามีพวกนอนท้ายยังเห็นง่ายดิ นอนอ่ะนอนท่าหน้าเป็นงี้อ่ะ หันหัวเป็นงี้ เออ
เชี่ยแล้วก็เห็นอย่างเงี้ย
เออจะได้เห็นไง อย่างงี้ละที่กูนอนท้ายกับไอ้กล้องอ่ะมันก็นอนเลยไหมกับไอ้กล้อง
ครับ
ปิดกล้องแล้วมึงอ่ะ
วันนี้คุณมิก รู้สึก
แล้วก็นี่ครับ
คือเจ๊งไปให้กูนึงดูเจ๊ง
ไหนวะมอง
ดูคนจ้าสีน้ำเงินครับ
ของใครวะ
ใครวะ
เฮ้ยมันจะหนีไปไหน
นี่ครับคนผมอยู่
คนนี้มั่วมากเลยครับเซลซี
เขาก็เก่งดีไหมครับ
อะไรวะ
ไปเต้นโต๊ะเขาทายอยู่ไปเฮ้ยมาให้กูลูกเลย
นะ
ตอนนี้ดูไม่ได้ครับ
แกเต้นละไปเต้นนะ
ฝ่าวไปแดงครับ เขาอยู่ชั้นไหนได้นะ
ไป
เพลงมันมันหรือวะ
เฮ้ย เอาเพลงมันเลยอะ
มันหน่อยครับ
มีเรื่องนะครับมีเรื่องกัน
เอาเพลงมันเลยดู
ครับมี
เจ๊งเพลง
จิตตะลึกจิตตะลึกนะ
เรื่อง นี่ครับมีเรื่อง
ครับ
เพลง
ครับ
นี่ครับคนจิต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 
ตรีนี่
ลองไปเต้นไหม
เอาครับ
ไหนไอ้ลองให้ออกได้เหรอ มึงเรียกเลย
ตอนนี้เหลือเต้นครับคุณแจ็คมาแจม
คุณเจ๊ก็เจม
หนีเข้าห้องครับไอ
หายวิ่งหนีเข้าห้องมาแล้วครับ
หมดแล้วครับมาแล้วสองสามคนมาแล้ว
โอ้
เต้นไปดิเร็ว
ครับคุณแจ็ค
เร็วครับคุณเจ๋งออกมาใหม่ครับ
คนนี้นะครับ
กำลังไม่ว่างเว้ย
นะครับคุณแจ็ค นี่ครับ เสื้อซ้อนสีแดง
ทีม กูมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
แล้วเชื่อนี่คือใครวะ
ไอ้มิกมาแล้วครับนี่ครับคุณมิกเจอแกล้งครับ
ว้า
มา
ไม่ใช่
ตอนท้ายดูก็เชี่ยว
พันโงกมา
ก็ทองท้ายยังแม่
ขอโทษด้วยนะครับตอนนี้บริการกดสุดแล้วแต่ขายใหม่อีก
มึงเห็นกูแค่นั่งเฉยๆหรอ โอ้ย สบาย จับห้ามเขา
เดี๋ยวก็ถ่ายเข้า
ดูเล่ที่หาย
ครับรอตูดกันครับสองคนนี้
เอ้ครับเข้าต่อยกัน โย่
อุ้ย
จบแล้วเหรอโอ้ย
พูดดังนั้นผมตายห่า
ลืม โฟลง YouTube แน่ครับ ขอละ